สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บีมก็จะมาเปิดกล่องนะคะ ที่บีมได้สั่งไมค์สตูดิโอไปในทาง Facebook หรือว่าทางออนไลน์นะคะ วันนี้ของเขาก็มาส่งแล้วนะคะ ค่ะเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะคะ ว่าไมค์ที่บีมสั่งมันจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ Condenser Condenser Professional เป็นไมค์ Professional Condenser Microphone นะคะ ก็คือเป็นไมค์อัดแบบตามรูปภาพเลยนะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ รวมค่าส่งด้วยนะคะ ก็จะประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ เปิดบ่ออกด้วยบัดนี้ ก็จะมีตัวกรอง กรองไมค์ให้นะคะ โอ้ เหมือนเป็นตัวกรองเสียงอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไรบีมก็ไม่รู้นะคะ บีมไม่เคยใช้นะคะ น่าจะเป็นตัวกรองเสียง แล้วก็มี มีสาย ไฟสำหรับ เสียบ ต่อนะคะ แล้วก็มีไมค์แบบนี้นะคะ โอ้เพื่อนๆ จัดเต็มมากเลย มีตัวนี้ให้ แล้วก็มีตัวแปลงสายให้ด้วยนะคะ ว่าเออเราจะเอา เสียบกับอะไรนะคะ มีหูฟังแล้วก็มีไมค์ แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นปลั๊กแบบนี้นะ บีมก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะเพื่อนๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็มีไมค์สีทองแบบนี้นะ อันนี้น่าจะเป็น ที่ใส่ไมค์ใช่ไหมเพื่อนๆ น่าจะเป็นที่ใส่ไมค์นะคะ แล้วก็ได้ น่าจะเป็น ที่ใส่ ที่ใส่ที่ตั้งหรือเปล่า แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ อันที่ใส่ไมค์ แล้วก็ คืออะไรวะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ มันคืออะไรเพื่อนๆ แล้วก็ เป็นขาตั้งกล้องหรือขาตั้งไมค์ แล้วเราเขาก็เป็นแบบนี้นะ อ๋อ เป็นขาตั้งไมค์ เฮ้ยเฮ้ย เราก็จะประกอบไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูเอกสารการประกอบหรือว่าคลิปวิดีโออะไรก็แล้วก็แล้วแต่นะคะ เขาน่าจะมีเอกสารให้ให้เราดูนะคะ ถ้าไม่มีเราก็สามารถสอบถามเขาใน ข้อความในแชทที่เราสั่งเขาได้นะคะ เขาก็น่าจะบอกเราอยู่นะ ค่ะสำหรับของทั้งหมดที่บีมแกะไปนะคะ ก็จะมี ก็จะมีไมค์นะคะ ตัวไมค์แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรคะ ที่ใส่ ที่ใส่ขาไมค์ นี่นะคะ แล้วก็มีอ่านุ่มๆที่ใส่ไมค์นะคะ ที่ใส่อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีอันนี้มาให้นะคะ ถ้าใครสนใจซื้อแบบบีมนะคะ บีมจะใส่ ลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะคะ ให้เพื่อนๆสามารถไปแชทถามพี่พวกพี่เขาได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้เพื่อนๆต้องรีบไปซื้อนะ เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนะคะ มันมีโปรโมชั่นจำกัด ถ้าใครอยากได้ก็ต้องรีบทักไปซื้อนะคะ เป็นอะไร เป็นราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ถูกมาก แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้บีมก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย